สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมา อัปเดตเรื่องบ้านกันนะครับ ผมก็ถัดจากขั้นตอนการเติมดินในส่วนของให้พอดีท้องคานนะครับ กับในส่วนที่เราจะหล่อพื้นนะครับ ก็คือ ถมเนี่ยเพื่อให้เต็มสำหรับทำการหล่อพื้นนะครับ ต้องบอกว่า งานต่อไปเนี่ยก็คือการทำพื้นชั้น 1 นั่นเองครับ ก็สำหรับบ้านของเรานะครับผมก็มีพื้นที่ใช้เนี่ยมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือ1ก็คือเป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับ2ก็คือพื้นแบบหล่อนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเหตุผลในการใช้พื้นทั้ง2อย่างที่แตกต่างกันเนี่ยเราก็สอบถามไปทางวิศวกรนะครับ ว่าทำไมถึงใช้พื้นเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ความแข็งแรงมันต่างกันไหมนะครับ คือถ้าพูดถึงความแข็งแรงนะครับ ผมต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับ สามารถที่จะรับน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยได้พอๆกัน แต่ในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็นพื้นสำเร็จเนี่ยทางผู้ออกแบบนะครับ หรือว่าทางวิศวกรเนี่ยจะต้องทำการสั่งทำก่อนนะครับผมก็คือต้องสั่งโรงงานที่ผลิตเนี่ยเพื่อผลิตแผ่นพื้นนะครับให้ได้เท่ากับความยาวของคานที่ เราเลือกใช้นะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยเขาก็มีขนาดมาตรฐานอยู่นะครับผมแต่ว่าขนาดมาตรฐานบางจุดเนี่ยอาจจะใช้กับแผ่นพื้นสำเร็จรูปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องสั่งทำนะครับ ซึ่งผมสอบถามไปนะครับว่าใช้ระยะเวลาในการสั่งทำนานไหมเขาบอกว่าประมาณ 1 เดือนสำหรับระยะเวลาในการสั่งทำเจ้าตัวแผ่นพื้นตรงนี้ ส่วนพื้นที่ทำการหล่อนะครับผมก็ทางวิศวกรผู้ออกแบบเนี่ยเขาให้พื้นหล่อเนี่ยเป็นพื้นห้องน้ำนะครับผมหรือว่าเป็นพื้นที่แบบอยู่ ทางตัวด้านนอกอาคารนะครับผลก็เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่เปียกน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรั่วซึมของน้ำเนี่ยอาจจะรั่วซึมได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อการตัดปัญหานี้นะครับเขาก็ทางวิศวกรเนี่ยเขาเลยเลือกที่จะทำการหล่อพื้นในห้องน้ำขึ้นมาเลยนะครับเพื่อตัดปัญหาการรั่วซึมนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่เราเติมดินนะครับ ก็คือถ้าเกิดส่วนไหนเนี่ยที่ต้องการจะหล่อพื้นนะครับ ผมก็ให้เติมดินเนี่ยเข้ามาเกือบเสมอระดับคานนะครับ การที่จะหล่อพื้นนะครับ ทางวิศวกรผู้ออกแบบนะครับ จะบอกให้ช่างนะครับ ตอนที่เทคานเนี่ยเขาจะเทคานไว้ไม่เต็มนะครับ จะให้เผื่อเหล็กคานเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาเหล็กคานตรงนั้นเนี่ยผูกเป็นเหล็กพื้น เพื่อให้พื้นเนี่ยสามารถที่จะถ่ายน้ำหนักไปที่คานได้นะครับ ส่วนตรงส่วนไหนนะครับที่เป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับ คานตรงช่วงนั้นนะครับ ทางช่างนะครับ ผมเขาจะเอาเหล็กเจ้าตัวหนวดกุ้งนะครับ ผมเสียบเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ยึดนะครับ หรือว่าปูเหล็กทับเจ้าตัวแผ่นพื้นสำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือเขาจะเอาแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยวางไว้ตามแนวคานนะครับผมซึ่งแผ่นสำเร็จรูปเนี่ยก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณตัวต่อเลโก้นะครับผมก็คือมาวางต่อกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีล็อกอะไรเข้าหากัน แล้วก็เอาเหล็กนะครับผมมาปูทับในส่วนของ พื้นสำเร็จอีกทีหนึ่งเหล็กที่ใช้สำหรับพื้นสำเร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กเส้นที่เล็กกว่าเหล็กในพื้นที่หล่อนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีการผูกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวพื้นสำเร็จเนี่ยก็จะมีเหล็กขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อยึดเจ้าตัวเหล็กที่เราเสริมเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการเทปูนทับลงไปนะครับ ในส่วนของพื้นที่เป็นสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นพื้นหล่อเขาก็จะเทปูนเนี่ยทั้งพื้นเลยนะฮะตรงนี้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทางวิศวกรเป็นผู้ออกแบบนะครับ ผมว่าจะใช้ส่วนไหนเนี่ยเป็นพื้นสำเร็จรูป หรือใช้ส่วนไหนเนี่ยเป็นพื้นงานหล่อนะครับ ตรงนี้ทางวิศวกรนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นแผ่นที่วางต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการขยับตัวเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ เนื่องจากสภาพอากาศนะครับ ว่าตอนเช้าเดี๋ยวร้อนตอนกลางคืนเดี๋ยวเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นพื้นตัวนี้นะครับอาจจะมีการยืดหรือขยายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้กระเบื้องเนี่ยระเบิดได้นะครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเจ้าตัวพื้นสำเร็จรูปเนี่ยถ้าอยู่ชั้น 1อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นสำเร็จรูปนะครับไปอยู่ที่ชั้น2นะครับผมการขยับตัวเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านะครับเขาก็เลยให้ข้อสังเกตว่า <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ยพื้นชั้น2นะครับตามบ้านจัดสรรตามทั่วๆไปเนี่ยเขาจึงไม่นิยมปูกระเบื้องกันนะครับสำหรับพื้นชั้น 2 เพราะว่าเจ้าตัวแผ่นพื้นเนี่ยที่เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยมันมีการยืดขยายอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้กระเบื้องเนี่ยถ้าปูไปที่ชั้น2เนี่ยอาจจะเกิดการระเบิดได้นะครับ สิ่งที่ควรจะต้องระวังนะครับสำหรับงานพื้นนะครับ1ก็คือจุดที่เป็นรอยต่อนะครับผมระหว่างพื้นสำเร็จรูปกับพื้นงานหล่อ ถ้าเกิด 2 จุดนี้นะครับมาจอยกันนะและจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ต้องรับน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงส่วนนั้นนะจุดต่อตรงส่วนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการรั่วซึมได้นะครับ เพราะว่าต่อของ 2 ชิ้นงานนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดไหนที่เป็นที่ต้องรับน้ำนะครับ ก็ให้เป็นจุดหล่อหล่อไปให้เต็มเลยนะครับ อย่าใช้เป็นจุดเชื่อมต่อ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมหลาย ๆ อย่างนะ แต่ว่าทางผมเนี่ยไม่มีความรู้นะครับตรงนี้แต่ก็พูดถึงข้อควรระวังไว้ละกัน ก็โอเคครับ จบไปนะครับผมสำหรับงานพื้นชั้น 1 ของเรานะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ